มาแล้วครับพฤหัสใหม่มาแล้วพร้อมการอัปเดตอีกแล้วนะครับ นี่คืออะไรครับ อ๋อให้ไปร่วมเชียร์นะครับ ตัวแทนจากประเทศไทยคว้าแชมป์นะครับ FC Mobile ที่ประเทศจีนนะครับ ไปครับไปดูนะครับ มีอะไรมาใหม่ครับวันนี้อ้าวเอาเลยครับ แอคต้อนรับก่อนเลยครับ บอกมาอีกแล้วครับ โอ้โหไปดินะครับ นี่เลยครับ ฮีโร่นะครับ อยู่กันยาวๆไปครับ สัปดาห์นี้ครับ ปลดล็อกอันใหม่นะครับ The Conductor นะครับโทมัสโลซิกี้ครับโอ้โหนี่ครับหน้าตากิจกรรมนะครับ ก็รับฟรีไปก่อนเลยครับโอ้โหอันนี้เท่นะครับ อันนี้เป็นรูปไอ้นี่มาเลยครับ ตัวโน้ต นี่นะครับ The Conductor ครับโอ้โหแล้วก็เล่นไปครับกลวยนะมี2กลวยครับ1แมตช์แล้วก็1กลวยแล้วก็1แมตช์แล้วก็รับนะครับ แล้วก็เริ่มไต่ไปดีๆนะครับ นี่ครับแลกไปเลยครับ นี่ครับ โอ้โหอันนี้เป็นตัวโน้ตมีแจกดูเด็กครับเปิดแพ็คนะครับ มีอะไรครับ นี่ครับลุ้นมีเพชรอีกครับโอ้โหลุ้นการ์ดด้วยนะครับ ไต่ไปเรื่อยๆครับตามตัวโน้ตแล้วก็เหมือนเดิมนะครับรางวัลใหญ่สุดท้ายครับ มาเลือกครับว่าจะเอาโทมัสโลซิกี้หรือมัสเชลโน่ครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน้าหลักกันหน่อยครับ การเดินทางฮีโร่นะครับโอ้โหนี่ครับ ทีวีครับอย่าลืมมากดทุกวันนะครับ แล้วก็นี่เลยครับปลดล็อกฮีโร่ทีม C นะครับ วิรหัสนี้ครับโอ้โหนี่ไงครับกองหลังโน2นะครับ lucio นะครับโอ้โห97โอ้โหนี่พลังแฝงเยอะจริงๆนะครับตัวนี้ฟรีคิกทรงพลังเน้น tackle ความเป็นผู้นำลูกมงทรงพลัง โอ้โหพลังตั้งรับ100กว่านะครับ101วิ่ง86โน2จริงสภาพร่างกาย99ราคาตอนนี้อยู่ที่อุ้ยถูกอยู่นะครับ80กว่าล้านนะแต่ยังไม่มีใครมีครับ ตัวต่อมาครับดินาตาเล่95คีเวล94ครับ เดิร์กเขา96ครับแคปเดวิล่านะครับ95แล้วก็นากาตะนะครับ โอเคครับนี่ก็คือฮีโร่นะครับเฮ้ยหน้าหลักมาดูหน้าหลักหน่อยครับ อ๋อนี่ครับหน้าหลักอันนี้ถ้าเล่นครบก็ปลดล็อกได้แล้วครับแล้วก็อันนี้นะครับ จะปลดล็อกกองกลางสอดประสานด้วยนะครับ นะครับนี่ก็คือ เวทฮีโร่นะครับไปดูรอมาดอนจะมีอะไรใหม่อีกไหมครับ รอมาดอนก็ยังไม่มีนะครับมีแต่ การ์ดซื้อของนะครับในร้านค้าเอาไปดู นี่นะครับปริศนานะครับการเซ็นปริศนานะครับวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วครับอีกตัวเป็นใครนะครับ กดเปิดไปเลยครับ ไปครับ ปริศนาครับโอ้โหเป็น เลเยอร์ซันนะครับแบ็กซ้ายนะครับกับ CM นะครับ ไปดูภารกิจหน่อยครับ ภารกิจโอ้โหภารกิจรอมฎอนถ้าเล่นเสร็จแล้วไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาใหม่เหมือนเดิมครับประจำสัปดาห์ครับไปเล่นกันได้นะครับ แล้วก็นี่ครับภารกิจรายสัปดาห์มาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ ไปดูแลกเปลี่ยนหน่อยครับมีอะไรมาใหม่ครับ โอ้โหรอบนี้เป็นแลกเปลี่ยน95นะครับนักเตะ95ลองเข้าไปดูกันหน่อยครับ มีตัวดีๆของอะไรมั่งโอ้ยนี่แฝงตัวใหม่มาด้วยนะครับ95ฮีโร่ ก็น่าแลกกันนะครับใครมีอะไรลองไปแลกกันได้นะครับ แล้วก็มีอะไรมาใหม่ครับ80ถึง97อันนี้ต้องแลกกันทุกวันนะครับจะได้เสร็จ quest ครับ แลกกันไปเลย วอล์กเฉย ใครล่ะครับ84ครับ อันนี้ก็ยังหน้าแรกเหมือนเดิมนะ87ถึง97นะครับแต่ขายไม่ได้นะครับ ไปดู TOTY หน่อยครับมีตัวใหม่มายังครับสัปดาห์นี้ โอ้โหนี่ครับโมดิก93แฮร์รี่เคน93โอนาน่า91โอ้ยเบนไวท์มาครับเด็กอานอนอย่างผม อุ้ยรอบนี้ก็หน้าแรกนะครับ ใช้85ตัวหนึ่ง83ตัวหุ้ยอะไรถูกนะครับนี่ หน้าแรกนะครับ เดี๋ยวต้องมาแลกนะครับ แล้วก็นักเตะสากลนะครับก็ไม่มีอะไรครับไปดูร้านค้าหน่อยครับ แพ็คใหม่โอ้โหมีแพ็คใหม่มานะครับ โอ้โหแพ็คใหม่มาเต็มครับรอมาดอนก็ยังมีอยู่นะครับ แพ็คใหม่นี่น่าสนใจนะครับนี่เอารับฟรีไปก่อนเลยครับ โอเคครับ เอา challenge มี challenge อะไรครับ challenge เดิมนะวีโร่ไปเล่นกันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ